ผอผึ้งก็สี่จุดเรียงแบบนี้นะครับพอพานก็เรียงสี่จุดบอใบไม้ก็เรียงสี่จุดสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะสอนอักษรเบรลล์อย่างง่ายนะครับผอผึ้งพอพานแล้วก็บอใบไม้นะครับตัวผอผึ้งหน้าตาอย่างไรผอผึ้งหน้าตาอย่างนี้นะครับสี่จุดเรียงอย่างนี้เลยนะครับถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพอพานเราก็เพียงแค่ย้ายจุดนะครับมาเป็นอย่างนี้เลยนี่คือพอพานนะครับถ้าเป็นบอใบไม้หน้าตาอย่างนี้นะครับดังนั้นวิธีเรียงต่างกันก็กลายเป็นตัวอักษรที่ต่างกันนะครับถ้าเราต้องการจะสร้างคำขออนุญาตนำสระอามานะครับนี่ก็กลายเป็นคำว่าบาบอสระอาบานะครับอย่างครูบาอาจารย์นะครับต่อมาเป็นพาครับพอพานสระอานะครับแล้วถ้าเราย้ายจุดเป็นอย่างนี้ละครับจำได้ไหมครับเป็นตัวอักษรตัวแรกที่เราเรียนกันผอผึ้งนะครับผอผึ้งสระอาผาหน้าผาไงครับจำได้ไหมถ้าเราได้ตัวอักษรเท่านี้นะครับเราสามารถสร้างคำได้บ้างไหมนี่นะครับพอพานบอใบไม้คำว่าพบครับถ้าเราขยับบอใบไม้ออกมาสักนิดนึงออกมาเป็นตัวนี้ล่ะจะอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่าตัวอักษรที่เราเรียนไปแล้วเหมือนกันพอสระอาบอภาพตะภาพไงครับเราก็จะสะกดอย่างนี้เห็นไหมครับแค่เพียงสี่จุดเรียงสลับไปสลับมาทำความรู้จักทำความเข้าใจอักษรเบรลล์ก็กลายเป็นเรื่องง่ายใครๆก็สามารถเรียนได้สวัสดีครับ